ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองอ่านคำพิพากษาคดีที่อัยการสูงสุดยื่นฟ้องนางสาวธณิกานต์ พรพงษาโรจน์ สสกรุงเทพมหานครพรรคพลังประชารัฐซึ่งถูกสั่งยุติปฏิบัติหน้าที่โดยโจทยื่นฟ้องเมื่อวันที่ 8 สิงหาคม 2562 จำเลยดำรงตำแหน่งสสเขต 7 บางซื่อดุสิตกรุงเทพมหานครลงชื่อเข้าร่วมการประชุมสภาผู้แทนราษฎรแต่ไม่ได้อยู่ในที่ประชุมจำเลยได้ฝากบัตรอิเล็กทรอนิกส์แสดงตนและลงมติของจำเลยกับสสรายอื่นหรือบัตรของจำเลยอยู่ในความครอบครองของสสรายอื่นโดยความยินยอมของจำเลยเพื่อให้สสรายนั้นสามารถใช้บัตรของจำเลยกดปุ่มแสดงตนและลงมติแทนจำเลยโดยมีเจตนาทุจริตแสวงหาผลประโยชน์เพื่อตนเองหรือผู้อื่นเป็นเหตุให้สภารวมทั้งกระบวนการตามกฎหมายได้รับความเสียหายทั้งนี้ศาลพิจารณาว่าจำเลยมีความผิดตามพรบว่าด้วยการป้องกันปราบปรามการทุจริตพุทธศักราช 2561 มาตรา 172 ให้จำคุก 1 ปีและปรับ 200,000 บาทโดยโทษจำคุกให้รอลงโทษไว้ 2 ปีตามประมวลกฎหมายอาญามาตราที่ 56